สวัสดีค่ะ วันนี้น้องอำนวลก็จะกลับเชียงตุงคนเดียวนะคะ ครั้งนี้กลับคนเดียวค่ะ เป็นครั้งแรกนะคะ ที่น้องอำนวลจะออกเดินทางคนเดียวนะคะ ขึ้นรถสามดาวไปค่ะ น้องอำนวลก็ได้ไปซื้อตั๋วมาแล้วนะคะ เขาออก 9 โมงค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกันนะคะ วันนี้มีคนกลับเยอะมากเลยนะคะ วันนี้รถออกสองคันค่ะ สามดาวออกสองคันนะคะ ตอนเช้าค่ะ เดี๋ยวอีกไม่กี่นาทีรถก็จะออกแล้วนะคะ เดี๋ยวน้องอำนวลไปลงท่ารถที่เชียงตุงนะคะ เดี๋ยวใครจะมารับรอติดตามดูอีกทีหนึ่งค่ะ น้องอำนวลจะได้ขี่รถคันข้างหน้านี้นะคะ ตอนนี้น้องอำนวลก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาตั๋วกันค่ะ น้องอำนวลได้เบอร์ 23 24 นะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีใครขึ้นมาค่ะ น้องอำนวลขึ้นมาก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าเอาของมาวางไว้ที่นั่งค่ะ แล้วก็มาหาที่นั่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ 23 24 นี่นะคะ นั่งที่นี่ค่ะ ที่น้องอำนวลนั่งไม่มีประตูนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงกลางประตูที่เขาเปิดปิดค่ะ ของที่จะเอากลับบ้านนะคะ ข้างล่างรถก็จะมีอีกถุงหนึ่งค่ะ ตอนนี้รถก็จะออกแล้วนะคะ น้องอำนวลไม่เอาแมสออกแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดระบาดอีกแล้วค่ะ ได้ 9 โมงแล้วนะคะ ตอนนี้รถก็ออกแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็มาถึงเมืองแพกแล้วค่ะ มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เหลืออีกครึ่งทางก็จะถึงบ้านแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงเชียงตุงแล้วนะคะ แต่พ่อยังไม่มารับค่ะ มาแล้วแต่ยังไม่ถึงนะคะ ตอนนี้ก็รอพ่อค่ะ ออกมาพร้อมกันสองลำก็มาถึงพร้อมกันสองลำแล้วนะคะ สองคันค่ะ อันนี้เป็นของที่น้องอำนวลเอามานะคะ ไม่รวมพัดลมค่ะ ตอนนี้พ่อก็มารับแล้วนะคะ เราก็จะกลับบ้านกันแล้วค่ะ สืบขึ้นนะคะ อันนี้เป็นท่ารถสามล้อที่เชียงตุงค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ เจอกันที่บ้านนะคะ ตอนนี้น้องนวลก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ช่วงนี้สิวขึ้นเยอะมากเลยค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้ว น้องสาวคอมไปโรงเรียนนะคะ ยังไม่กลับมาค่ะ 4 โมงก่อนถึงจะกลับมานะคะเพราะว่าเขาเลิกเรียน 3 โมงครึ่งค่ะ กลับมาถึงบ้านก็ 4 โมงเย็นแล้วนะคะ อันนี้เป็นของที่น้องนวลซื้อมานะคะ น้องนวลก็ได้ซื้อส้มแล้วก็อันนี้เป็นมันนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นมะพร้าวค่ะ มะพร้าวเผานะคะ เมื่อวานสั่งเขามา ไม่ได้กินก็เลยเอามาค่ะ 1 เดือนกลับมาบ้านหนึ่งครั้งนะคะ ที่เชียงตุงลมแรงมากค่ะ แดดก็ร้อนมากเลยค่ะ ลมพัดแรงมากค่ะ อะไรก็ปลิวหมดเลยนะคะ ตอนน้องนวลมาถึงบ้านเมื่อกี้นี่ เสื้อผ้าที่ตากไว้ปลิวตกหมดเลยค่ะ มาถึงบ้านก็ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็เดี๋ยวน้องนวลจะพาไปดูสวนของคุณแม่นะคะ ว่าช่วงนี้แม่ปลูกอะไรบ้างนะคะ ไปดูสวนคุณแม่กันค่ะ ว่ามีอะไรปลูกใหม่บ้างนะคะ แล้วก็น้องนวลจะมาแวะรีวิวห้องให้พี่ซีทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็ตอนนั้นมีพี่ซีหลายคนนะคะ บอกว่าถ่ายห้องให้ดูหน่อยแบบนี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้น้องนวลจะมาพาดูห้องพาดูสวนนะคะ
ไปสร้างบ้านให้พี่จัน
นี่ห้องนะคะ ห้องก็ยังทำไม่เสร็จค่ะ ตอนนี้ก็ไปพ่อไปช่วยพี่จันสร้างบ้านนะคะ ก็เลยไม่มีเวลาทำห้องค่ะ อันนี้จะทำที่นั่งเล่นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ประตูปองนี่ที่ใส่ถึงสองอันนี้นะ
หน้าต่าง
นี่ อันนี้นี่พ่อทำคนเดียวหมดเลยค่ะ ไม่ได้จ้างนะคะ อันนี้หน้าต่างสองบานค่ะ อาจจะใส่หน้าต่างกระจกนะคะ ใส่กระจกค่ะ แต่ยังไม่ได้ไปสั่งนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็ทำเสร็จแล้วค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ใส่ประตูค่ะ อันนี้ก็ทำให้แสงมันเข้ามานะคะ เพื่อที่จะให้ห้องน้ำสว่างค่ะ ตอนนี้ก็ยังเหลือเยอะเลยนะคะ ที่ต้องทำค่ะ ตอนนี้งบก็ยังไม่มีนะคะ ต้องพักไปก่อน ไปช่วยพี่จันก่อนค่ะ เดี๋ยวมีงบค่อยทำใหม่ค่ะ ค่อยทำต่อนะคะ ตอนนี้น้องนนท์ก็ได้พาไปดูห้องเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูสวนของคุณแม่กันค่ะว่าคุณแม่ปลูกอะไรใหม่บ้างนะคะ อันนี้เป็นสวนนะคะ ก็ไม่ได้ปลูกอะไรใหม่ค่ะ ไม่ได้ปลูกอะไรเพิ่มนะคะ อันนี้เป็นผักชีค่ะ อันนี้เราเก็บไว้เอาเมล็ดมันนะคะ เก็บไว้ไว้ปลูกอีกทีหนึ่งค่ะ นี่ผักคีโว อันนี้ผักสลัด สลัด เป็นกระเทียมนะคะ แม่ปลูกไว้ที่นาค่ะ ปลูกไว้ที่นา อันนี้เป็นผักบัว ผักหอมแดงหอมใหญ่นะคะ อันนี้เป็นเนื้อเป็ด เป็นเนื้อเป็ดค่ะ มะละกอก็ออกลูกแล้วนะคะทุกคน มะละกอออกลูกแล้ว มีอะไรบ้าง อันนี้เป็นเมล็ดถั่วลันเตานะคะ ปีนี้ไม่ค่อยได้เมล็ดเยอะค่ะ เห็นแม่บอกนะคะ อันนี้เป็นเมล็ดผักกาด ไม่ได้เหยียบสวนนานแล้วนะคะ ตั้งเดือนหนึ่งค่ะ มีอะไรอีก ผักสลัดสวยมากเลย สวยมากเลยนะคะ เมื่อกี้น้องนนท์ก็ได้เด็ดไปสองสามใบค่ะ พี่กินกับข้าวซอยนะคะ ตอนนี้น้องสาวคำก็กลับจากโรงเรียนแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ เราก็จะมากินมะพร้าวกันค่ะ มาปอกมะพร้าวกันนะคะ น้องสาวคำก็ได้กลับจากโรงเรียนแล้ว แล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มะพร้าวได้มาสามลูกค่ะ เดี๋ยวเราจะมาปอกกินนะคะ มันเป็นมะพร้าวเผาค่ะ อันนี้น้องอำนวลสั่งนะคะ ห้าลูก 100 บาทค่ะ สั่งที่ท่าขี้เหล็กนะคะ ฝากด้วยนะ มีดใหญ่มาก น้องอำนวลชอบกินมากเลยนะคะ ก็เลยสั่งมาเยอะค่ะ สั่งสองรอบแล้วนะคะ คราวที่แล้วก็สั่งมาค่ะ 100 ห้าลูกนะคะ อันลอยตรงนี้นะ ไปหูมันหาย เป็นเจ้าดีนี่นะ แล้วเจ้านี่ก็ เดี๋ยว เออ แล้วจ้ะ เออ แล้ว แล้ว ก็
ก็ไม่ช่างละ
ก็อันนั้นก็ได้ ได้แล้ว เราเจาะได้แล้วนะคะ
มาขยายแต่ละ แต่ก็ให้มากินหานะ
ฮะ
ขยะ
น้ำหมอกอะ
ฮะ
เอาไปเถอะ
มาครับ เอาจน ฮะ เจียว
ใช่ไหม
จนซ่า
ต้องปิดไว้กับมิ้นส้มเนี่ย ฮะ ใครอยากกินส้มจะ
เชื่อ
เตรียมไข่นะ
ข้าว
คืออันเนี้ย
มันทำมาโดนหัวใจป้อนเขาออกมือแถว
มีน้ำเยอะมากเลยค่ะ ได้เท่านี้แล้วนะคะ ลูกเล็กๆ แต่น้ำมันเยอะมากเลยค่ะ ยังไม่หมดนะคะ
อันมาเนี่ย
ไอ้น้ำสักขุดๆ นี้เขา
ตุ๊กจะเอาน่ะ
มันจะขาวๆ นะ มันมีแบบว่าเขาอันนี้ น้ำมันได้เยอะมากเลยนะคะ จะได้หนึ่งแก้วแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อยมะพร้าว <laughs> เดี๋ยวเรามาทุบมะพร้าวกันนะคะ ไม่แตก
มาต่อย
มาต่อยกัน โอ้ น่ะ โอ้ แตกแล้ว ไม่ดี เหม็นแล้ว
อันนี้ก็มาดีอ่ะนี่
ใช่
เอาไปแปะ
ไม่ดี ไม่ดีแล้วนะคะ
สั่งมากี่วันเนี่ย
สั่งมาเมื่อวานเองอะ อันนี้สั่งมาเมื่อวานเองค่ะ นี่น้ำมันก็ไม่ดีแล้วค่ะ ก็ว่าทำไมน้ำมันดำๆ ไว้นะคะ นี่เนื้อมันไม่เหลือสักนิดแล้วค่ะ มันหลาน มันเน่า มันเน่าหมดแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าลูกนี้จะดีหรือเปล่าค่ะ อุตส่าห์เอาจากท่าขี้เหล็กมานะคะ แต่ไม่ได้กินแล้วค่ะหนึ่งลูก เอามาตั้งไกลนะคะ ตอนนี้ก็ได้เก็บไปแล้วสองลูกนะคะ ไม่ดีทั้งสองลูกค่ะ อันนี้เป็นลูกที่สามนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ไม่ได้กินแล้วนะคะ สองลูกเสียไปฟรีๆ เลยค่ะ นี่ ไม่น้ำไม่หัก
ดีค่ะ
ดีค่ะ ดูว่าลูกนี้ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะคะ ถ้าไม่ดีก็ไม่ได้กินแล้วค่ะ ลูกนี้เหมือนจะดีอยู่ค่ะ น้ำมันไม่เหม็น เมื่อกี้น้ำมันเหม็นนะคะ
คนหัวมันซ้ำออกสีอะ
ออก ขอให้ได้กินสักลูกหนึ่งนะคะ
กูไปซื้อสีคนหัวเนี่ย
อันนั้นก็มีอันนั้นเป็นเปี้ยซื้อมาย้อน ทำไมไม่แตก
แล้ว
แตกแล้ว ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า ดีอ่ะ นี่ ดีใส่ ดีอ่ะ
เนี่ย พี่นันมาตาตา
ลูกนี้ดีอยู่นะคะทุกคน นี่ ลูกนี้ได้กินอยู่ค่ะ เสียไปตั้งสองลูกนะคะ นี่นะคะ ลูกนี้ดีอยู่ค่ะ คิดว่าจะไม่ได้กินสักลูกนะคะ
กินเหรอ
กินเลยเธอ ฉันกินแล้ว ฉันเคยกินแล้ว ให้น้องสาวคำกินแล้วนะคะ ให้น้องสาวคำกินแล้วนะคะ
ยายเปิดหน้าก่อน
<laughs> สามลูกได้กินลูกเร็วค่ะ ลูกเดียว เสียไปตั้งสองลูกแน่ เสียดาย นี่เป็นน้ำมันนะคะ น้ำมะพร้าว สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย